ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Book and Bed คลิปนี้เราจะมาเล่าประวัติและเรื่องราวของศาสตราจารย์มักกอนนากัลตั้งแต่ต้นจนจบเลยค่ะ มิเนอร์ว่า มักกอนนากัลเกิดเมื่อวันที่ 4 ตุลาคม พ่อของเธอชื่อว่าโรเบิร์ต มักกอนนากัลเป็นมักเกิลและเป็นบาทหลวงผู้สอนศาสนา ส่วนแม่ของมิเนอร์ว่ามีชื่อว่าอิโซเบล รอส เธอเป็นแม่มด นั่นทำให้มิเนอร์ว่าเป็นพวกเลือดผสม มิเนอร์ว่าเป็นพี่คนโต และมีน้องชายอีก2คน ชื่อว่ามัลคอม มักกอนนากัลและโรเบิร์ต มักกอนนากัลจูเนียร์ขอเล่าเรื่องราวความรักของโรเบิร์ตและอิโซเบลกันนิดนึงนะคะ ซึ่ง J.K. Rowling ได้เขียนเพิ่มเติมเรื่องราวของพวกเขาลงบนเว็บไซต์ Wizarding World โรเบิร์ตและอิโซเบลตกหลุมรักกันตั้งแต่สมัยยังเป็นวัยรุ่น โดยที่พ่อแม่ของอิโซเบลไม่ยอมรับที่เธอจะแต่งงานกับมักเกิล ส่วนทางฝั่งโรเบิร์ตเองก็ไม่รู้เลยว่าอิโซเบลหญิงที่เขาหลงรักนั้นเป็นแม่มด อิโซเบลตัดสินใจหนีตามโรเบิร์ตไป และยอมทิ้งทุกอย่างไว้เบื้องหลัง เธอตัดขาดจากโลกเวทมนต์ เก็บไม้กายสิทธิ์ของตัวเองไว้ในกล่อง และใช้ชีวิตแบบมักเกิล ทั้งคู่ได้ให้กำเนิดลูกสาว อิโซเบลตั้งชื่อให้เธอว่ามิโนวาตามชื่อของคุณยายของเธอ ชื่อนี้ถือว่าเป็นชื่อที่แปลกมากสำหรับคนที่เคร่งศาสนาอย่างโรเบิร์ต ทุกครั้งที่เขาถามถึงที่มาที่ไปของชื่อ อิซาเบลก็มักจะอารมณ์เสียใส่เขาทุกครั้ง อิซาเบลคิดถึงโลกเวทมนต์ที่เธอจากมา เธอเริ่มใช้เวลาอยู่กับมิโนวาเพียง2คน เธอรู้ว่าลูกสาวของเธอเป็นเด็กพิเศษ มิโนวาแสดงความสามารถด้านเวทมนต์ออกมาตั้งแต่เด็กๆ เธอสามารถสั่งให้ของเล่นที่วางอยู่บนชั้นมาปรากฏอยู่ในเปลของเธอได้ หรือสั่งให้แมวทำตามคำสั่งของเธอ ทั้งๆที่มิโนวายังพูดไม่ได้ ในที่สุดอิซาเบลก็ตัดสินใจบอกความจริงกับสามี เธอบอกว่าที่เธอต้องปิดบังเรื่องราวทั้งหมด เพราะบทบัญญัติปกปิดความลับพ่อมดแม่มดนานาชาติ โรเบิร์ตตกใจกับสิ่งที่ได้ยิน เขาเองเป็นคนเคร่งศาสนา แต่กลับมาแต่งงานกับแม่มด โรเบิร์ตยังคงรักอิซาเบล แม้ว่าความเชื่อใจของเขาที่มีให้เธอจะมีน้อยลงก็ตาม หลังจากนั้นทั้งคู่ก็มีสมาชิกใหม่เพิ่มขึ้นมาอีก2คน คือมัลคอมและโรเบิร์ตจูเนียร์ ซึ่งเด็กชายทั้งสองคนก็มีพลังเวทมนต์เช่นเดียวกันกับแม่และพี่สาว เมื่อมิโนวาอายุได้ 11 ปี เธอได้รับจดหมายเชิญให้เข้าเรียนที่ฮอกวอตส์ อิซาเบลถึงกับร้องไห้ออกมาด้วยความภาคภูมิใจและอิจฉาลูกสาวในเวลาเดียวกัน วันแรกที่ฮอกวอตส์ระหว่างการคัดสรรเข้าบ้าน มิโนวาเป็นหนึ่งในไม่กี่คนที่ทำให้หมวกคัดสรรมีอาการชะงัก หมวกใช้เวลานานถึง 5 นาทีครึ่ง ว่าจะส่งเธอไปอยู่ที่บ้านกริฟฟินดอร์หรือเรเวนคลอ สุดท้ายเธอก็ถูกส่งไปอยู่บ้านกริฟฟินดอร์ มิเนอร์วาเรียนเก่งทุกวิชาและโดดเด่นมากในวิชาแปลงร่าง เธอได้คะแนนสูงสุดในการสอบ ทั้งวิชาพ่อมดระดับสามัญในปีที่ 5 และการสอบวัดระดับความรู้พ่อมดเบ็ดเสร็จสมบูรณ์ในปีที่ 7 เธอได้เป็นทั้งพรีเฟกต์ประธานนักเรียนหญิง นักกีฬาควิดดิชของบ้านกริฟฟินดอร์ และยังได้รับรางวัลชนะเลิศหน้าใหม่ผู้มีความหวังจากนิตยสารแปลงร่างวันนี้ อัลบัส ดัมเบิลดอร์ อาจารย์สอนวิชาแปลงร่าง ได้เห็นแววของมิเนอร์วาและได้ให้คำแนะนำเรื่องการเป็นแอนิเมจัส จนมิเนอร์วาสามารถแปลงร่างเป็นแมวได้ และเธอก็ได้ขึ้นทะเบียนแอนิเมจัสอย่างถูกต้อง โดยมีเอกลักษณ์ประจำตัว คือมิเนอร์วาในร่างแมว จะมีลายกรอบแว่นตาอยู่บนใบหน้าด้วย ในการแข่งขันควิดดิชรอบชิงชนะเลิศในปีสุดท้ายที่ฮอกวอตส์ มิเนอร์วาลงแข่งขันกับทีมสลิธีริน ซึ่งการแข่งขันนี้เต็มไปด้วยความสกปรกและความรุนแรง ทำให้มิเนอร์วาตกจากไม้กวาด และกระดูกซี่โครงหักไปหลายซี่ หลังจากวันนั้น เธอก็มีความใฝ่ฝันที่อยากจะเห็นทีมสลิธีรินแพ้อย่างราบคาบในครั้งต่อๆไป หลังจากที่มิเนอร์วาเรียนจบ เธอได้กลับไปเยี่ยมครอบครัวของเธอก่อนที่จะเริ่มงานใหม่ที่กระทรวงเวทมนต์ในกองบังคับควบคุมกฎหมาย ระหว่างที่เธอใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัว เธอได้พบกับหนุ่มมักเกิลคนหนึ่งที่มีชื่อว่าดูกัล แม็กเกรเกอร์ เขาเป็นหนุ่มหล่อ ฉลาด อารมณ์ขัน เป็นลูกชายเจ้าของฟาร์ม ทั้งคู่เข้ากันได้ดี และตกหลุมรักกันในที่สุด ดูกัลได้ขอมิเนอร์วาแต่งงาน และเธอก็ตอบตกลง มิเนอร์วานอนไม่หลับทั้งคืนด้วยความกังวล เพราะดูกัลไม่รู้ความจริงว่าเธอเป็นแม่มด เธออาจจะเป็นเหมือนแม่ของเธอที่ต้องปกปิดความลับ และเก็บซ่อนไม้กายสิทธิ์ไว้ในกล่อง เช้าวันต่อมา มิเนอร์วาตัดสินใจไปหาดูกัลและบอกว่าเธอเปลี่ยนใจที่จะไม่แต่งงานกับเขา โดยไม่ได้ให้เหตุผลใดๆ เธอรู้ว่าถ้าหากเธอบอกความจริงกับดูกัลจะถือว่าเธอทำผิดกฎบัญญัติปกปิดความลับพ่อมดแม่มดนานาชาติ และเธออาจจะถูกไล่ออกจากหน้าที่การงานทั้งๆที่ยังไม่ได้เริ่มงานด้วยซ้ำ และ3วันหลังจากนั้น มิเนอร์วาก็เดินทางไปลอนดอนเพื่อเริ่มต้นชีวิตวัยทำงาน มิเนอร์วายังคงเศร้าใจจากความรักครั้งแรก เธอยังรักดูเกาเช่นเดิม และชีวิตการทำงานของเธอก็ไม่ได้ราบรื่นเหมือนที่คิดไว้ เพื่อนร่วมงานของเธอบางคนเป็นพวกต่อต้านมักเกิล นั่นยิ่งทำให้มิเนอร์วารักและเคารพพ่อของตัวเองมากขึ้นไปอีก เจ้านายของมิเนอร์วามีชื่อว่าเอลฟินสโตน เออร์ควาร์ด เขารักและเอ็นดูเธอมาก แต่เธอก็ไม่มีความสุขในชีวิตการทำงานเลย และเธอก็อยากจะกลับบ้าน มิเนอร์วาทำงานมาได้2 ปี เธอก็ลองส่งจดหมายไปสมัครเป็นอาจารย์ที่ฮอกวอตส์ และเธอก็ได้รับตอบกลับว่าเธอสามารถเข้าทำงานในแผนกวิชาแปลงร่างภายใต้อัลบัส ดัมเบิลดอร์ ซึ่งเป็นหัวหน้าแผนก มิเนอร์วากลับมาที่ฮอกวอตส์อีกครั้งในฐานะศาสตราจารย์มักกอนนากัล เธอเป็นครูเจ้าระเบียบและเข้มงวด แต่เต็มไปด้วยแรงบันดาลใจ อยู่มาวันหนึ่ง เธอได้รับจดหมายจากแม่ของเธอว่าดูเกาได้แต่งงานกับลูกสาวเจ้าของฟาร์มใกล้บ้าน นั่นทำเอาศาสตราจารย์มักกอนนากัลถึงกับร้องไห้เสียใจ ศาสตราจารย์ดัมเบิลดอร์จึงเข้ามาปลอบเธอ และทั้งคู่ก็เล่าเรื่องราวความลับของตนเองให้อีกฝ่ายฟัง นั่นเป็นจุดเริ่มต้นมิตรภาพดีๆ ระหว่างทั้งสองคน เอลฟินสโตน เจ้านายเก่ายังคงติดต่อหาศาสตราจารย์มักกอนนากัลอยู่บ่อยๆ เขาได้มาเจอเธอและขอเธอแต่งงานที่ร้านน้ำชาของมาดามพุตตี้ฟุตในหมู่บ้านฮอกสมีด แต่ว่าเธอกลับปฏิเสธ เพราะว่าเธอยังรักหนุ่มมักเกิลคนนั้นอยู่ ศาสตราจารย์มักกอนนากัลได้เลื่อนตำแหน่งเป็นหัวหน้าแผนกวิชาแปลงร่าง และได้รับแต่งตั้งให้เป็นอาจารย์ประจำบ้านกริฟฟินดอร์ เมื่ออัลบัส ดัมเบิลดอร์ได้เลื่อนตำแหน่งเป็นอาจารย์ใหญ่ของฮอกวอตส์ เขาก็ไว้วางใจให้ศาสตราจารย์มักกอนนากัลมารับตำแหน่งเป็นรองอาจารย์ใหญ่ด้วย ในช่วงที่ลอร์ดโวลเดอมอร์กำลังขึ้นสู่อำนาจ ศาสตราจารย์มักกอนนากัลก็ได้ให้ความช่วยเหลือกระทรวงเวทมนต์ด้วยการแปลงร่างเป็นแมว และไปสอดแนมเหล่าผู้สนับสนุนลอร์ดโวลเดอมอร์และนำข้อมูลไปแจ้งให้กับมือปราบมาร การเรืองอำนาจของลอร์ดโวลเดอมอร์ทำให้ศาสตราจารย์มักกอนนากัลสูญเสียโรเบิร์ตน้องชาย สูญเสียลิลลี่และเจมส์พอตเตอร์ศิษย์โปรดของเธอ รวมทั้งดูกัลแม็กเกรเกอร์ ภรรยาและลูกๆของเขาที่ตกเป็นเหยื่อของเหล่าผู้เสพความตายที่สังหารมักเกิลเพื่อความสนุก เจมส์และลิลลี่พอตเตอร์ถูกลอร์ดโวลเดอมอร์สังหาร แต่แฮร์รี่พอตเตอร์ลูกชายของพวกเขากลับมีชีวิตรอด และลอร์ดโวลเดอมอร์ก็สูญสลายหายไป ศาสตราจารย์ดัมเบิลดอร์ตัดสินใจจะพาแฮร์รี่ไปอยู่กับครอบครัวเดอร์สลีย์ ครอบครัวมักเกิลและญาติเพียงครอบครัวเดียวที่แฮร์รี่เหลืออยู่ ศาสตราจารย์มักกอนนากัลได้แปลงร่างเป็นแมวไปนั่งเฝ้าดูครอบครัวเดอร์สลีย์ที่หน้าบ้านตั้งแต่เช้าจนค่ำ และเธอก็ไม่เห็นด้วยเลยที่จะปล่อยให้ทารกน้อยแฮร์รี่เติบโตมากับครอบครัวแบบนี้ พวกเดอร์สลีย์จัดได้ว่าเป็นครอบครัวมักเกิลที่แย่ที่สุดเท่าที่ศาสตราจารย์มักกอนนากัลเคยพบเจอมา แต่เธอก็ไม่มีทางเลือก และเธอก็เคารพการตัดสินใจของดัมเบิลดอร์ หลังจากการหมดอำนาจของลอร์ดโวลเดอมอร์ในครั้งแรก โลกเวทมนต์ก็กลับคืนสู่ปกติ เอลฟินสโตนยังคงไม่ละเลิกความพยายามที่จะขอศาสตราจารย์มักกอนนากัลแต่งงาน จนอยู่มาวันหนึ่งเธอก็ตอบตกลงในที่สุด ทั้งคู่ซื้อบ้านเล็กๆด้วยกันในหมู่บ้านฮอกสมีด พวกเขาใช้ชีวิตด้วยกันอย่างมีความสุข แต่ศาสตราจารย์มักกอนนากัลก็ไม่เปลี่ยนนามสกุลตามสามี เธอยังคงใช้นามสกุลเดิมของเธอต่อไป แม้ว่าหลายคนจะสงสัยว่าทำไมเธอไม่เลือกที่จะใช้นามสกุลสามีที่เป็นตระกูลเลือดบริสุทธิ์แทนนามสกุลมักกอนนากัลจากพ่อที่เป็นมักเกิล นั่นเป็นเพราะว่าศาสตราจารย์มักกอนนากัลสนับสนุนสิทธิสตรีและยืนยันว่าเธอจะใช้นามสกุลเดิมแม้แต่งงานแล้ว หลังจากแต่งงานไปได้3 ปี เอลฟินสโตนก็ถูกต้นไม้มีพิษกัดเข้า จนทำให้เขาเสียชีวิต ศาสตราจารย์มักกอนนากัลเสียใจมาก และหลังจากงานศพสิ้นสุดลง เธอก็ขนของย้ายกลับไปอยู่ห้องของเธอในปราสาทฮอกวอตส์ แม้ว่าภายนอกทุกคนจะเห็นว่าศาสตราจารย์มักกอนนากัลเป็นคนเข้มแข็ง แต่มีเพียงศาสตราจารย์ดัมเบิลดอร์คนเดียวเท่านั้น ที่เข้าใจว่าลึกๆแล้วเธอทนทุกข์มากแค่ไหน แม้ว่าศาสตราจารย์มักกอนนากัลจะเป็นครูที่เข้มงวด แต่เธอก็ใส่ใจนักเรียนและคอยปกป้องพวกเขาอยู่เสมอ หลายครั้งที่เธอผลักดันให้นักเรียนทำในสิ่งที่พวกเขาเก่งและถนัด ในปีแรกที่แฮร์รี่พอตเตอร์ได้เข้าเรียน ศาสตราจารย์มักกอนนากัลก็เห็นแววด้านการบินของแฮร์รี่ และดึงเขาเข้ามาร่วมทีมควิดดิชของกริฟฟินดอร์ และเขาก็ทำมันได้ดีมาก ศาสตราจารย์มักกอนนากัลยังพยายามติดต่อกระทรวงเวทมนต์เพื่อขออนุญาตให้เฮอร์ไมโอนี่เกรนเจอร์ได้ใช้เครื่องย้อนเวลาเพื่อที่เธอจะได้ลงเรียนครบทุกวิชาที่อยากเรียน ศาสตราจารย์มักกอนนากัลเห็นในความตั้งใจใฝ่รู้ของเฮอร์ไมโอนี่ และสุดท้ายเฮอร์ไมโอนี่ก็ได้เรียนครบทุกวิชาตามที่หวังไว้ มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ศาสตราจารย์ทรีลอนีได้ทำนายว่าแฮร์รี่พอตเตอร์จะตาย ทำเอานักเรียนในห้องต่างพากันนั่งเงียบ ไม่พูดไม่จา ศาสตราจารย์มักกอนนากัลจึงบอกกับเด็กๆว่า ศาสตราจารย์ทรีลอนีทำนายไว้ตั้งแต่ตอนที่มาสอนที่นี่ใหม่ๆแล้วว่า ที่ฮอกวอตส์จะมีนักเรียนตายทุกปี แต่จนป่านนี้ก็ยังไม่มีใครตายสักคน และนั่นก็ทำให้แฮร์รี่ใจชื้นขึ้นมาก หรือแม้แต่ตอนที่เนวิลลองบอททอมเลือกลงวิชาเรียนที่ตัวเองไม่อยากเรียน แต่โดนคุณย่าบังคับ ศาสตราจารย์มักกอนนากัลก็อาสาว่าจะส่งจดหมายไปเตือนคุณย่าของเนวิลเอง ดังนั้นเนวิลสามารถลงเรียนวิชาใดๆก็ได้ตามที่ต้องการ ในช่วงที่โดโลเรส อัมบริดจ์เข้ามาสอนที่ฮอกวอตส์นับได้ว่าเป็นอีกช่วงเวลาที่แย่มากๆของนักเรียนที่นี่เลย เพราะเธอถูกส่งมาจากกระทรวงเวทมนต์และชอบออกกฎใหม่ที่ออกแนวบังคับขู่เข็ญนักเรียนอยู่เสมอ ศาสตราจารย์มักกอนนากัลก็ยังคงยืนเคียงข้างนักเรียน และเธอก็กล้าที่จะเถียงแทนนักเรียน ทำให้หลายคนรักและเทิดทูนเธอมาก ไม่เพียงแต่นักเรียนและคณะอาจารย์เท่านั้นที่เกลียดอัมบริดจ์ พีฟผีจอมป่วนประจำโรงเรียนก็เกลียดเธอไม่แพ้กัน มีตอนหนึ่งที่พีฟพยายามหมุนโคมไฟเพื่อให้มันตกใส่อัมบริดจ์ ศาสตราจารย์มักกอนนากัลเดินผ่านมาเห็นเข้า เธอก็บอกกับพีฟว่าต้องหมุนไปอีกทาง อัมบริดจ์ยังพูดดูถูกแฮร์รี่พอตเตอร์ด้วยว่าแฮร์รี่จะไม่มีวันได้เป็นมือปราบมารอย่างแน่นอน ศาสตราจารย์มักกอนนากัลก็ลุกขึ้นยืนปกป้องแฮร์รี่ว่าเธอจะทำทุกอย่างเพื่อให้แฮร์รี่ได้เป็นมือปราบมาร ต่อให้ต้องอดหลับอดนอนเพื่อฝึกซ้อมแฮร์รี่ทุกคืนก็ตาม ในช่วงท้ายของเทอม อัมบริดจ์ได้พามือปราบมารจากกระทรวงเวทมนต์มาไล่จับแฮกริด เพราะว่าอัมบริดจ์เกลียดพวกครึ่งมนุษย์มาก และแฮกริดก็เป็นครึ่งมนุษย์ครึ่งยักษ์ ในช่วงที่เกิดเหตุชุลมุนอยู่นั้น ศาสตราจารย์มักกอนนากัลก็ได้เข้าไปช่วยแฮกริดที่กระท่อม แต่เธอดันถูกคาถากระแทกอย่างจังที่หน้าอกทำให้ศาสตราจารย์มักกอนนากัลแน่นิ่งไป และถูกส่งไปรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลวิเศษเซนต์มังโก พอเธอกลับมา เธอต้องใช้ไม้เท้าในการเดินพยุงตัว ในวันที่อัมบริดโดนไล่ออก พีฟก็ไล่ตีอัมบริดออกไปจากโรงเรียน โดยศาสตราจารย์มักกอนนากัลให้พีฟยืมไม้เท้าเอาไปไล่ตีอัมบริดด้วย ในปีถัดมาเหล่าผู้เสพความตายได้บุกเข้ามาในฮอกวอตส์ ศาสตราจารย์มักกอนนากัลรวมทั้งสมาชิกภาคีนกฟีนิกซ์และนักเรียนจากกองทัพดัมเบิลดอร์ได้ร่วมต่อสู้กับพวกผู้เสพความตาย และเหตุการณ์ครั้งนี้ก็นำมาสู่การเสียชีวิตของอัลบัส ดัมเบิลดอร์และลอร์ดวอลเดอมอร์ก็ได้ควบคุมกระทรวงเวทมนต์รวมทั้งโรงเรียนฮอกวอตส์ได้สำเร็จ ศาสตราจารย์มักกอนนากัลยังคงทำหน้าที่เป็นอาจารย์สอนที่นี่ต่อไป เธอรู้ว่าสิ่งที่ศาสตราจารย์ดัมเบิลดอร์ต้องการมากที่สุด คือการปกป้องนักเรียนให้ปลอดภัย ตอนนี้ที่ฮอกวอตส์มีอาจารย์ใหญ่คนใหม่ก็คือเซเวอรัส สเนปและมีผู้เสพความตายอีก2คนมาเป็นอาจารย์สอนที่นี่ด้วย พวกเขาลงมือทำร้ายนักเรียนทั้งร่างกายและจิตใจ สอนให้ใช้มนต์ศาสตร์มืดกับนักเรียนคนอื่น ส่วนแฮร์รี่ รอนและเฮอร์ไมโอนี่ก็ไม่กลับมาเรียนต่อ เพราะต้องออกไปตามหาฮอครักซ์เพื่อทำลายลอร์ดวอลเดอมอร์ แต่สุดท้ายทั้ง3คนก็แอบกลับมาที่ฮอกวอตส์เพราะเชื่อว่ามีฮอครักซ์ซ่อนอยู่ที่นั่น เมื่อศาสตราจารย์สเนปรู้ว่าแฮร์รี่กลับมาที่ฮอกวอตส์เขาก็เดินมาดูด้วยตาตัวเองว่าจริงหรือไม่ เพราะเขาต้องการจะแน่ใจก่อนที่จะแจ้งข่าวไปให้ลอร์ดวอลเดอมอร์ทราบ แต่ศาสตราจารย์มักกอนนากัลก็ปกป้องแฮร์รี่จนเกิดการต่อสู้กัน ศาสตราจารย์ฟลิตวิกและศาสตราจารย์สปราวก็มาร่วมต่อสู้ด้วย พวกเขาสาดคำสาปใส่สเนปจนสเนปต่อสู้ไม่ไหวและหนีออกจากปราสาทไป ศาสตราจารย์มักกอนนากัลยังช่วยปกป้องปราสาทไม่ให้พวกผู้เสพความตายบุกเข้ามา เธอพยายามยื้อเวลาไว้ให้ได้นานที่สุดเพื่อให้แฮร์รี่ค้นหาฮอครักซ์ชิ้นที่เหลือ เธอร่ายคาถาใส่รูปปั้นทำให้พวกมันมีชีวิต และให้รูปปั้นเหล่านั้นปกป้องอาณาเขตบริเวณโรงเรียน และเธอก็สั่งให้นักเรียนที่อายุยังไม่ถึงเกณฑ์ รวมทั้งนักเรียนบ้านสลิธีรินอพยพออกไปจากปราสาท เพราะสงครามได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว สุดท้ายพวกผู้เสพความตายและลอร์ดวอลเดอมอร์ก็ได้บุกเข้ามาในตัวปราสาท ศาสตราจารย์มักกอนนากัล ศาสตราจารย์สลักฮอร์น และคิงส์ลีย์ชักโกโบมือปราบมารได้ดวลคาถากับลอร์ดวอลเดอมอร์แบบ3-1 แต่พวกเขาทั้ง3คนก็ไม่สามารถเอาชนะลอร์ดวอลเดอมอร์ได้ จนสุดท้ายแฮร์รี่พอตเตอร์ก็ปรากฏตัวขึ้น และเข้าต่อสู้กับลอร์ดวอลเดอมอร์แบบ1-1 และเขาก็เอาชนะลอร์ดวอลเดอมอร์มาได้ หลังจากสงครามฮอกวอตส์สิ้นสุดลง ศาสตราจารย์มักกอนนากัลได้รับตำแหน่งเป็นอาจารย์ใหญ่ของฮอกวอตส์ นอกจากนั้นเธอยังได้รับเหรียญตราเมอร์ลินชั้นที่1 และเธอก็มีการ์ดกบช็อกโกแลตเป็นของตัวเองด้วย และนี่ก็คือเรื่องราวของมิเนอร์ว่า มักกอนนากัล หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ